กูจะทำให้มึงเป็นบ้า ทำให้มึงตายอย่างทุกข์ทรมานยิ่งกว่ากู
ได้เวลาเปิดทุกสัมผัสในสาม สอง หนึ่ง
เอสโคล่า feel มันได้ รสซ่าอย่างถึง
แค่ดื่มก็เปิดทุกสัมผัส หอม โคลาจัดเต็ม
เอสโคล่า Born to be awesome เกิดมาซ่า กล้าเป็นตัวเอง
Smart Heart Smart Heart Smart Heart คนสวยเงางามน่ารักถูกใจ สมองฉับไวหัวใจแข็งแรง Smart Heart อร่อยย่อยง่ายขับถ่ายเป็นก้อน
เจมว่าแบบเนี้ยโอเคเลย
Smart Heart
ความอร่อยดีๆ ต้อง Smart Heart
หลายอาชีพอาจหายไป แล้วลูกเราจะเป็นยังไงนะ
อนาคตคาดเดาไม่ได้
แม่ครับนั่นดาวอะไรอ่ะ
เลือก เอส ยี่สิบหก Gold ที่มีสฟิงโกไมอีลิน สูตรที่เหนือกว่าเดิม
ขอต้อนรับสู่อวกาศ นี่คือกาลิเลียนมูนประกอบด้วยไอโอ ยูโรปา กานีมีดและคาลิปโต ทั้งหมดเป็นดวงจันทร์ของดาวพฤหัส
เอส ยี่สิบหก Gold สูตรสฟิงโกไมอีลินที่แม่มั่นใจ
Original ตัวจริง ต้องไก่ทอดสูตรผู้พัน กับเครื่องเทศลับ สิบเอ็ด ชนิด เข้มข้นเข้าเนื้อแบบ original เค เอฟ ซี ไก่ทอดสูตรผู้พันชุดพอใจ bucket เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไปจัดเลย
แค่ฟัง Spotify ก็ได้เจอ เพลงที่ใช่
รัดไม่ไหว
Spotify ให้เพลงที่ใช่ไปหาคุณ
เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน สิบห้า นาที ด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
เนสกาแฟซองม่วงอร่อยจริง น้ำตาลน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมให้คุณสัมผัสความอร่อยแบบน้ำตาลน้อยกว่า ใบดื่มเนสกาแฟซองนี้เท่านั้น
สนับสนุนโดย
ชุดนักเรียนตราสมอใส่สมอเท่เสมอ